อ้อมันก็ได้ เดี๋ยวไปจ้าพ่อมั่วๆฟันมึงสมบัติ
คนน่ะล่ะแม่
พ่อคุณดูไก่ดิ ไก่ตัวใหญ่ไหม
เดี๋ยวเราเอาไก่ตัวนี้
ดูเอกเอกเอกเลย
มันไม่แข็งเกินไป
เหรอ
แม่ว่ามันไม่แข็งนะ
สวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้ที่ภูสิงห์นะครับ
คุณเกงชอบไปทำอะไร
มาเที่ยวที่วัด นะครับ วันนี้มาทำบุญนะครับ พี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่
ยินดีต้อนรับญาติธรรมทุกท่าน ขึ้นสู่พุทธสถานธรรมภูสิงห์ วัดพุทธวาสภูสิงห์ เป็นที่ประดิษฐานพระปฏิมากร พระของภูมิพระโล พระมิ่งเมืองของชาวพุทธชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ และชาวพุทธทั่วโลก บัดนี้ท่านทั้งหลายได้มาถึงพุทธสถานสำคัญนี้แล้ว ขอพระพรอันประเสริฐ แห่งคุณพระรัตนตรัย จงบังเกิดมีแก่พี่น้องชาวพุทธทุกคน ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่าน อำเภอสหัสขันธ์ขอความร่วมมือญาติธรรมทุกท่าน ได้ร่วมกันในการที่จะปฏิบัติต่อ ระเบียบการปฏิบัติ อันควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยการที่ ขอให้ทุกท่านได้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ที่ท่าน ได้ขึ้นมาวัดพุทธวาสภูสิงห์ ท่านที่มีความประสงค์จะขึ้นกราบองค์พระ ขอให้ท่านได้เดินผ่านจุดคัดกรอง เต็นท์สีเขียว ล้างมือด้วยน้ำยาล้างมือ รับการตรวจวัดไข้จากเจ้าหน้าที่ และส่งตัวแทนหนึ่งท่านลงชื่อ และที่อยู่ของท่าน หลังจากนั้นท่านสามารถที่จะเดินขึ้นบันได พญานาคด้านขวามือ เพื่อร่วมกิจกรรมต่างๆตามอัธยาศัย ขอความร่วมมือที่จะ ให้เว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อไม่ให้เกิดการสัมผัส หรือเกิดการแพร่เชื้อ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ เว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing
ครับผมกินมาอีกนิดนึงครับรถมาหลังด้านหลังรอครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอให้เจ้าหน้าที่ของเราได้ดูแลญาติธรรมผู้สูงวัย เด็กเล็ก ให้เกิดความสะดวกและปลอดภัย ญาติธรรมเดินขึ้นบันไดด้านขวาลงมาด้านซ้าย เดินขึ้นด้านขวาลงมาด้านซ้ายท่านที่จะเดินลงมาก็ขอให้เดินอ้อมป้ายด้านหลัง อ้อมด้านหลังของป้ายแล้วก็เดินลงมาทางด้านซ้าย ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ ญาติธรรมที่มีความประสงค์จะเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัว ญาติธรรม สามารถที่จะเดินตามถนนไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
เพื่อนเพื่อน
ซ้ายมือจะมีห้องน้ำชายหญิงผู้พิการ ญาติธรรมที่มีความประสงค์จะลงด้านล่างพร้อมกับรถรับส่งของทางวัด
มาทางนี้เลยค่ะ
ให้ไปนั่งรอรถ
เชิญนะคะ
ที่เต็นท์
ค่ะ
รับผู้โดยสารเต็นท์สีเขียวชุดเก้าอี้ที่สวนศึกษาธรรม
เชิญเลยค่ะเดินเข้ามาเลยนะคะ ขอตัวแทนไว้เลยนะคะลูกเรานับจำนวนคนไว้นะคะว่ามากันกี่ท่านกี่คน
สำหรับครอบครัวที่ขึ้นมาถึงนะครับส่งตัวแทนครอบครัวของท่านมาหนึ่งคนนะครับมาเขียนรายชื่อให้หน่อยนะครับ
ลงทะเบียนคนเดียวนะคะ
ลงทะเบียนหนึ่งท่านนะฮะ
ในอัครกิตสมัย
จ้ะ
ลง
พุทธศักราช
ขยับ
แล้วขึ้นเลย
สองพัน
ไปเรื่อยนะ
ครับลงแล้วขึ้นเลยครับ
ห้าร้อยหกสิบสี่
คะ
ครอบครัวหนึ่ง
นี้
ขยับไปเรื่อย
ขอเดชเดชานุภาพคุณพระรัตนตรัย
ขอชื่อจังหวัดเบอร์โทรนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ มีพระองค์โพธิบารมีคุ้มครอง
เขียนชื่อจังหวัดเบอร์โทรแล้วก็จำนวนคนนะครับมากี่
เชิญร่วมลอยเทียนมงคล
และ
คนนะฮะ
ด้วยนะครับมีคนลงทะเบียนแล้วไปรอฝั่งนู้นเลยครับ
อภิบาลประทานพรให้พี่น้องทุกคน มีชีวิตที่ปลอดภัยในนิพพาน
อ่าใครใครที่มาด้วยบอกขึ้นไปเลยเด้อใครที่มาด้วยกันบอกขึ้นไปเลยลงชื่อคนเดียวเด้อ
สุขกายสบายใจสำเร็จสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ
ไป ลงนะคนเดียว
ลงชื่อคนเดียวที่เหลือขึ้นไปครับด้านบนเลยครับเดี๋ยวตรงนี้จะแออัดนะฮะ ขอตัวแทนคนเดียวครับ ขอตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคนนะครับ
จากนี้เอาเทียนขึ้นไปด้วย จับเอา
ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนนะครับที่มาเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ
ถือเอาดิเอากระยานั่น
ที่เหลือขึ้นเลยนะครับที่เหลือขึ้นเลยครับส่งตัวแทนมาพอครับ
เอาเทียนขึ้นไปคนละ คนละ นั่นแหละเอาไปลอยตรงเนี้ย
ทุกกลุ่มครับผม ขอตัวแทนมาลงชื่อให้หน่อยนะฮะหนึ่งคนนะครับครอบครัวละหนึ่งคนนะครับ
หยิบไปแล้วก็เอามาคืน
ถึงชื่อจังหวัดเบอร์โทรครับผม
วันนี้นะครับจะได้เทียนไปลอยนะครับ
ทางขึ้นดงพญานาคสีเขียวนะครับไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ
อีกท่าน
ต้องขออภัยในความไม่สะดวกบางประการ
รองเท้าไปถอดด้านบนนะครับไม่ถอดบันไดไม่ถอดไม่ถอดที่บันไดนะครับ
ที่เจ้าหน้าที่อาจจะดูแลญาติธรรมได้ไม่ทั่วถึง และอาจจะมีขั้นตอนบางอย่าง
ไปลอยเทียนนะครับ
ที่อาจทำให้เกิดการล่าช้า
ที่ลงทะเบียนแล้วเรียนเชิญ
ในการ
นี
ด้านบน
แจ้ง่การทำ
ได้เลยนะครับ
ต้องลอยเทียน
แต่เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการ
หนึ่งคนนะครับ
การควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลก
ผมพูดเอาไปเอาไปลอยให้พ่อดู
โดยเฉพาะประเทศไทย
เอาอัน
ดังนั้นคณะสงฆ์คณะกรรมการ
นั่นออกมา
อำเภอสหัสขันธ์ จึงขอความร่วมมือญาติธรรมทุกท่าน ให้ได้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือ
ก็ลาไปแล้วนะครับ
รับการตรวจวัดไข้ และส่งตัวแทนหนึ่งท่านลงชื่อที่อยู่ หลังจากนั้นท่านก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมบำเพ็ญบุญตามอัธยาศัย
วันนี้มาทำบุญนะครับพี่น้องฝาก เอฟซีทุกท่านนะครับ ที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับวัดภูสิงห์นะครับ กราบนมัสการ พระพรหม ภูมิปาโลนะครับด้านบนนะครับพี่น้อง ก็เยอะแยะนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาติดตาม ฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้
ญาติธรรมที่มีความประสงค์จะเดินทางลง
มีน้ำตกนะครับ
จากภูสิงห์โดยรถรับส่งของทางวัด ญาติธรรมสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ที่รถรับส่ง ญาติธรรมที่เดินขึ้นมาทางบันได มีความประสงค์จะลงด้านล่างพร้อมรถรับส่ง ท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่เดินรถ
สวยงามมากนะครับพี่น้องฝากเอฟ ซี นะครับ เข้ามาติดตาม
เอาอย่างง่ะ
นู่นนู่นไปจอดข้างบนนู่น นี่ด้านบนนะครับขึ้นมากราบ วัดพุทธวาสภูสิงห์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่สหัสขันธ์นะครับ กราบนมัสการพระพรหมภูมิปาโลนะครับ พี่น้อง ที่ด้านบนนะครับ มีพญานาคเผือกนะครับ สวยงามมากนะครับ ดอกเดือเรื่องกับถูกนี่ครับ วันนี้ก็มาได้ธูปเทียนนะครับ
นั่งพับมันมันมันนั่งกันพับเพียบก็ได้
เชียง
รองเท้ายายอยู่ไหน
อูเจียง เจียงชัย อูเจียงชัย ใช่นะ
ไปไป
กูได้กันทำคือของกูกูเอาหมดเลยเออ
เดี๋ยวนะคะ
มันนี่ใช้เกิบมาจะลักรองเท้าได้มัน
โอ้แม่น
เด้อ
แต่กำไรได้
ครับ บางคนก็ใส่
หมายเลขบุญลืมบอกเขาเด้อ
มาแล้วครับต้องมาเวียนที่
ถ้าบุญร้อย
นี่นะครับวัดภูสิงห์นะครับ
ศูนย์ หนึ่งเก้า
ฝาก เอฟ ซี ท่านนะครับ
เจ็ดห้าสี่ ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดห้าสี่นะหมายเลขบุญเขาบอกมีกันนะคะสาธุอนุโมทนาด้วยนะคะ โชคดีนะคะ โชคดีนะคะโชคดีค่ะ
ประกาศเสียงแว่นแก้วยกเลิกคำสั่ง
เชียงชัย
ประกาศเสียงแว่นแก้วยกเลิกคำสั่ง
ได้มีศรัทธามาร่วมบุญ สร้างศาลาปฏิบัติธรรมวัดพุทธบาทภูสิงห์ของเราอีกหกร้อยบาทค่ะ ขออนุโมทนาสาธุนะคะ คุณวรวุฒินนท์ยางสุด อ่า ไปช่วง
ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่จะมานะครับ ก็มาได้นะครับช่วงนี้
ยินดีต้อนรับญาติธรรมทุกท่าน
ค่ะช่วงนี้ก็
ปี
ที่เดิน
จะขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเพิ่มเติมอีกนะคะ
ใหม่นะครับฝากเอฟ ซีพี่น้องด้วยนะครับ
นั่งรถ
ได้มีศรัทธามาร่วมบุญ
ขึ้นมา ยินดีต้อนรับทุกคน
สร้างศาลาปฏิบัติธรรมเพิ่มเติม
ขอความร่วมมือญาติธรรมทุกท่าน
ขออนุโมทนาบุญ
ได้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ก่อนที่จะขึ้นบันไดธรรม
ต้องเดินเดินเวียนสาม
ขอ
ขอความร่วม
รอบนะครับ
อนุโมทนาบุญกับคุณสุดาพร
มือทุกท่านได้ล้างมือ ที่จุดคัดกรองญาติธรรม
คุณเลื่อน เลื่อน เลื่อนเกียรตินะคะ
ถ้า
พระพุทธเจ้า
สน
ปรากฏว่า
และสิ่ง
สุน
ท่านอยาก
สน
ศักดิ์สิทธิ์จง
จะที่
สุนันท์
คุ้มครองขอให้ลูกจงร่ำรวย
พร้อมครอบครัวมาจาก
บริการห้าม
สำหรับ
บ้านหนองห้าง
ลงชื่อ
ฝากเอฟ
อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัด
ซี พี่น้องทุกท่าน
หลังจากนั้น
กาฬสินธุ์
นะครับที่เข้ามา
ท่านมีศรัทธามาร่วมบุญอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ท่านก็สามารถที่จะเดินขึ้นบันไดพญานาคด้านขวามือ เพื่อร่วมกิจกรรมบำเพ็ญบุญตามอัธยาศัยต่อไป ยินดีต้อนรับญาติธรรมทุกคน
ชื่ออำเภอจังหวัด ขออนุโมทนาบุญกับเด็กชายชินพงศ์ คงเกษมนะคะเด็กชายนพพลคงเกษม เจ้าภาพคุณมาแสงจังหวัดกาฬสินธุ์ มีศรัทธามาร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอีกสองร้อยบาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณคำกี พินรัตน์นะคะพร้อมครอบครัว บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสี่ หมู่ เจ็ด บ้านโคกน้อย ตำบลโพน อำเภอคำม่วง กาฬสินธุ์ท่านมีศรัทธามาร่วมบริจาคอีกสองร้อยบาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณณรงค์รัตนบุตรนะคะพร้อมครอบครัวมาจากอำเภอห้วยเม็กกาฬสินธุ์มีศรัทธามาร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอีกสองร้อยบาทค่ะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อีกแห่งหนึ่งนะครับ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณปรีดาพรสิริปรีชาพันธ์นะคะคุณณัฐวุฒิปรีคง
ของกาฬสินธุ์นะครับ สูงมากนะครับพี่น้อง
เด็กชายทิติพัฒน์ปรีคงนะคะบ้านคำเจริญตำบลหัวนาคำอำเภอกระนวนขอนแก่นมีศรัทธามาร่วมบริจาคอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ฝากเอฟ ซีทุกท่านนะครับ
ขออนุโมทนาบุญ
ได้สองรอบนะครับต้องเป็นสามพี่น้อง
ขออนุโมทนาบุญกับคุณรัตนาไทยชนุนะคะพร้อมครอบครัวมาจากบ้านทุ่งคลองอำเภอคำม่วงกาฬสินธุ์มีศรัทธามาร่วมบริจาค คุณรัตนาไทยชนุนะคะพร้อมครอบครัวบ้านทุ่งคลองอำเภอคำม่วงกาฬสินธุ์มีศรัทธามาร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทค่ะ ขออนุอนุโมทนาบุญกับคุณปิยพัฒน์แสงสุวรรณนะคะพร้อมครอบครัว จากจังหวัดมหาสารคามมีศรัทธาร่วมบริจาคอีกสองร้อยบาทค่ะก็ขออุทิศส่วนบุญให้คุณพ่อวิชัยแสงสุวรรณคุณแม่ลมเชย จันทเลิงนะคะขอให้ทุกท่านทั้งสองมารับบุญเอานะคะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณหมอน ร่มพึกนะคะคุณเหลิง คุณเหลิงเหลิง เหลิงล่มพลึกนะคะคุณไพศาลร่มพลึกพร้อมครอบครัว มาจากบ้านนามะเขืออำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์มีศรัทธามาร่วมบริจาคอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อคำพัฒน์เด็กหญิงณัฐวดีคงชมพุทธนะคะดงชมพุทธพร้อมครอบครัวมาจากบ้านโคกใสอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์
สามรอบแล้วนะครับต้องกราบขอพรนะครับ
มีศรัทธามาร่วมบริจาคอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณออนปรียาสุขคำม่วงนะคะพร้อมครอบครัวมาจากอำเภอเมืองกาฬสินธุ์มีศรัทธามาร่วมบริจาคอีกห้าสิบบาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณยายสุปัญญา
มากราบ ขอพรนะครับ
พร้อมลูกหลานนะคะจากอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์คุณยายมีศรัทธามาร่วมบริจาคอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
การถวายดอกไม้ธูปเทียน สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ขออนุโมทนาบุญกับคุณบุญมาแดนสิริมา คุณหนูจันแก้วใสนะคะคุณ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นพรัตน์วงชา คุณนพแก้ว ครัว มาจากบ้านเลขที่สองสามห หมู่หก
อิมินามะ
บ้านหนองซาตำบลนาอ้อมอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ติกันตาทิ ทุเรปสวรานิ
มีศรัทธามาร่วมบริจาคอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
รัตนิตละ สาละอภิปูชยามะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณสราวุธยอดมงคล
อิมาละหังอลตะ
คุณรักชนกนาชัยฤกษ์คุณสุดารัตน์นาชัยฤกษ์เด็กหญิงชนิดาภายอดมงคลนะคะจากกรุงเทพมหานครมีศรัทธามาร่วมบริจาคอีกสองร้อยบาทค่ะ
กันตละ สี ปูชา ทีคลตัง กิจจา นาโหตุ อาสิสีปตุปัจจวายะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณวรุษโนนยางสุดนะคะพร้อมครอบครัว
สาธุ
บ้านเลขที่เก้าสิบห้าหมู่ยี่สิบตำบลสำราญใต้อำเภอสามชัย
พุท ธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังปสิทธิเมพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆัง
จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมีศรัทธา มาร่วมบุญอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
พุทธบูชามหาเจตวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภคโห
ขออนุโมทนาบุญกับคุณ ปุ๋ยไพรวงศ์นะคะคุณบังออนวิเชียรชัยพร้อมครอบครัวนะคะท่านมีศรัทธาร่วมบุญอีกหนึ่งร้อยบาทอุทิศบุญ
สาธุข้าพุทธเจ้า สิทธิข้าเดียวหลวงพ่อ ผู้โปรดจาขอ จงมีโชคมีลาภต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นด้วยเถิด
ให้คุณแม่สมพรวิเชียรชัยคุณพ่อประดิษฐ์วิเชียร วิเชียรชัยนะคะดวงวิญญาณท่านทั้งสองอยู่ที่ใดรับรู้รับบุญเอานะคะรับแล้วถ้ามีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ด้วยบุญนี้
โลกนี้ มา กราบไหว้ขอพร องค์หลวงพ่อ ขอให้จงอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถิดสาธุ
ถ้ามีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้น ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับเจ้าภาพด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณพิมพ์สอนสำราญวงศ์นะคะพร้อมครอบครัวบ้านสะอาดใต้ตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์มีศรัทธามาร่วมบุญอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะอุทิศบุญให้พ่อสมศรีโคชชานะคะคุณพ่อรับบุญเอานะคะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณพิมพ์สอนตีเยี่ยมนะคะพร้อมครอบครัวจากตำบลเหนืออำเภอเมืองกาฬสินธุ์ร่วมบริจาคอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะอุทิศบุญให้คุณสมพรวิเชียรชัยนะคะท่านมารับบุญเอานะคะสาธุค่ะ